สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของสระไอไม้มลายนะคะ นักเรียนสระไอไม้มลายนะคะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะนักเรียน เราไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มลายกันนะคะนักเรียน นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ไกกอไอไก คำต่อไปนะคะ ใจ ไป ไม่ ไหล ไหล ร้องไห้ ไม้ไผ่ ไข่ไก่ ลำไส้ ค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ มีใครได้ออกเสียงตามคุณครูบ้างไหมคะนักเรียน แบบหัดของนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบหัดในหน้าที่ 71 นะคะ ในหนังสือหลักภาษาไทยนะคะนักเรียน ในหนังสือที่คุณครูโชว์นี้นะคะ ในหน้าที่ 71 ทำข้อที่ 2 และข้อที่ 3 นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ